แต่ว่าตลอดทั้งเดือนนี้รายการห้องข่าว NBT นะคะก็จะแจกหนังสือให้แก่คุณผู้ชมร่วมสนุกการตอบคำถามในรายการของเราด้วย วันนี้แจกหนังสือเรื่องอะไรคะน้องสีฟ้าคะ
วันนี้ค่ะเป็นหนังสือเรื่อง 16 คนผู้เปลี่ยนโลกให้เป็นสวรรค์สำหรับฉันนะคะ
ค่ะ
โดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะบอกถึงคน 16 คนที่เปลี่ยนแปลงโลกภายในให้แก่ผู้เขียนนะคะ จนมีการถ่ายทอดความประทับใจออกมา เป็นเรื่องราวที่ประสบพบเจอมานะคะ ด้วยตนเองค่ะทำให้เราเนี่ยนะคะได้รับรู้ถึงประสบการณ์ตรงนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นมาดูคำถามของเรากันดีกว่าคำถามที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกในวันนี้ถามคุณผู้ชมนะคะว่าคุณมีชัยฤชุพันธ์นะคะประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรทเนี่ยมีการลงพื้นที่เพื่อที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจความรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดใดวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ086
ค่ะ
126 4212 นะคะ3สายแรกที่สามารถตอบคำถามถูกนะคะก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปนะคะเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะติดต่อกลับไปด้วย
แล้วก็มาถึงช่วงเฉลยคำถามที่ถามไปเมื่อต้นรายการนะคะ ที่เราถามกันไปค่ะว่า ในวันนี้นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทนะคะ จะได้ลงพื้นที่ชี้แจงในเรื่องของสาระความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญที่จังหวัดใดค่ะคำตอบก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องก็คือคุณศักดาเบญจพลากรและก็คุณมายุราสุนทโรจน์นะคะทั้งสองท่านก็จะได้รับหนังสือ 16 คนผู้เปลี่ยนโลกให้เป็นสวรรค์สำหรับฉันโดยสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กค่ะ
หมดเวลาของห้องข่าว NBT ในวันนี้แล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ